สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเช้าเช้าวันศุกร์ครับ วันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์วันทำงานครับ ตื่นเช้ามาก็คือเก่าครับมาเกี่ยเป็ดเกี่ยไก่ครับเมื่อคืนนี้ฝนมาตก ฝนมาตก เป็ดหลังจากกินอาหารแล้วล่ะก็มาผ่อนคลายนี่แหละครับ ใส่ขนเล่นน้ำใส่ขน ผ่อนคลาย บรรยากาศเช้าๆครับบรรยากาศเช้าๆเช้าวันศุกร์ ส่วนเป็ดมีเลี้ยงเป็ดยังก็หากินอยู่ครับ หากิน เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ สิไปเก็บไข่เป็ดไข่ไก่คือเก่าครับเก็บไข่เป็ดคือเก่า เบิ่งกันครับว่ามื้อนี้สิได้ไข่เป็ดจักฟองครับเบิ่งครับ ก็ค่อนข้างหลายอยู่ครับไข่เป็ด นี่แล้วครับพอมีหลายอยู่ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สองสิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ อีกโบน้องไข่ นี่ เปลี่ยนฟางไหมล่ะ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด แปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง หนักๆหน่อยดิ สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง หลบหลบหลบออกไปไกล ออกออกออก ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด นี่เก้าสิบเอ็ดฟองครับหายไปหลายเดี๋ยว ผมหาเบิ่งดีๆกันครับ หายไปหลายฟองเดี๋ยวเบิ่งดีๆกันครับ ว่าสิแอบไข่หม้องอื่น สิบเอ็ดฟองครับเดี๋ยวสายๆมาเบิ่งครับ น่าจะมีไข่เพิ่มอยู่ครับ เพราะว่ามันเก็บได้หน่อยตอนเช้า หลังจากกินข้าวแล้วก็มาเบิ่งก็มีอยู่ข้างนอกนี่ฟองหนึ่งครับ ฟองหนึ่งเป็น เก้าสิบสองฟองครับเก้าสิบสองฟอง สองฟองครับ ก็ ไปเบิ่งอยู่ข้างนั่นนี่เมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นแวบๆอยู่น่ะที่ฟองหนึ่งครับ ครับเป็นนี่ มาม่วนอยู่นี่ อยู่ไข่อยู่นี่ฟอง อยู่นี่น่าสิฟองหนึ่งครับ เช้านี้ เดี๋ยวเบิ่งกันครับ ฟองครับหน่วยหนึ่ง เป็นเก้าสิบสาม สาม ไปเบิ่งในคอกครับมีเพิ่มบ่ ครับ เก้าสิบสี่ครับเพิ่งไข่เมื่อกี้นะดู เก้าสิบห้า เก้าสิบหกครับเก้าสิบหกฟอง เก้าสิบหกฟองครับ ฟองตอนเช้า เดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ สายๆบ่ายๆ ตอนนี้ได้เก้าสิบหกฟองครับไข่ลดหลายครับฝนบ่ตกเมื่อคืน ฝนบ่ตกไข่ลดเลยครับเป็ด เบิ่งอีกรอบหนึ่งก็มีอยู่ สองฟองนี้ไข่ไก่ฟองหนึ่งบ่ครับเดี๋ยวเบิ่งกันนะ อ๋อฟองเดียวครับ อีกฟองหนึ่งเป็นไข่ไก่ครับ ไข่ฟองหนึ่ง ฟองเดียว ฟองเป็นไข่ไก่ ตอนบ่ายๆเขามาเบิ่ง โดดออกไปหันตัวหนึ่งครับ ไข่อยู่ฟองหนึ่งโดดไปเพิ่งโดดไปเมื่อกี้นี่ครับ ฟองหนึ่งอุ่นๆเลยครับนี่ ฟองหนึ่ง ไข่บ่เป็นเวลาครับมื้อนี้ ตอนแลงๆก็มาเกี่ยเป็ดครับเกี่ยเป็ด เป็ดตอนแลงๆครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ไข่เป็ดไข่ลดครับเมื่อคืนฝนบ่ตกนะที่ อากาศเปลี่ยน ก็เลยไข่ก็เลยลดลง มื้อนี้ได้เก้าสิบแปดฟองครับบ่ฮอดร้อยครับบ่ฮอดร้อย ฮอดร้อยฟองครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ